มาครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาขึ้นกากปาล์มที่เฟสปาล์มท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์นะครับมาดูกันว่ามีขั้นตอนอะไรกันบ้างครับผมโอเคไปกันต่อ อ่าเมื่อมาถึงเฟสปาล์มท่าฉางแล้วเราก็เข้าขึ้นบนตาชั่งได้เลยนะครับที่นี่ไม่เหมือนโรงงานอื่นๆนะครับที่เราจะไปต้องแจ้งคิวแจ้งโควต้าที่ป้อมยามก่อนครับ ไปครับเราขึ้นตาชั่งกันได้เลย อ่าหลังจากขึ้นชั่งเสร็จแล้วเราก็จอดรถให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เราไปแจ้ง โควต้าแจ้งป้ายทะเบียนพร้อมกับยื่นใบขับขี่นะครับผมโอเคไปกันต่อ ครับผมวันนี้เรามาขึ้นกะลาปาล์มอยู่ท่าฉางน้ำมันปาล์มครับผมจังหวัดสุราษฎร์ตอนนี้ก็กำลังขึ้นอยู่ครับเดี๋ยวไปขยับรถก่อน ขยับรถเสร็จแล้วไปครับเราไปดูกันก่อน ว่าเขาขึ้นกันยังไงครับ นี่ครับผมนี่ก็คือสินค้ากากปาล์มที่กำลังมาขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ส่วนตรงนี้เขาจะเอาไปใช้เป็นอาหารสัตว์นะครับอาหารหมูอาหารหมาไก่วัวอะไรพวกนี้เลยครับนี่ครับ อ่าส่วนตรงนี้มันจะอยู่ในเนื้อเมล็ดในของปาล์มนะครับผมอ่านี่นะครับที่เอาไปทำอาหารสัตว์ นี่ก็โหลดกันต่อเลยครับผม โอ้ลงไวมากครับว่าจะมาถ่ายวิดีโอสักครู่ครับที่ไหนได้แป๊บเดียวเต็มแล้วครับผม ไปครับขยับรถกันต่อ โอเค ไปครับหลังจากเต็มแล้วโหลดสินค้าเต็มแล้วก็เดี๋ยวไป เซตน้ำหนักกันก่อนครับ ไปครับแล้วเรามาดูพื้นที่ครับโอ้โหโคตรเจ๊กๆเลยครับภาษาใต้บ้านผมเรียกเจ๊กๆครับผม ไปครับผม แต่ดีหน่อยครับเมื่อก่อนนะต้องถอยกลับไปรูเดิมนะครับ แต่ตอนช่วงนี้อ่ามันวนรถได้ครับ เหลือนิดเดียว เออเหลือนิดเดียวโอ้ฝุ่นตั้งนั้นขอขึ้นกระจกดีกว่าครับ อ่าดูรถซ้ายขวาให้ดีครับอ่าไปครับ เลี้ยวไปเลยไปเราไปชั่ง test น้ำหนักกันก่อนครับผม แล้วเรามาดูกันครับว่าผมจะต้อง test น้ำหนักและวนชั่งกันกี่รอบครับถึงจะได้น้ำหนักที่ผมต้องการคือผมจะใส่ห้าสิบตันสองร้อยเอ้ยห้าสิบตันสี่ร้อยเอ้ยห้าสิบตันสองร้อยโอเคครับผมเดี๋ยวผมเผื่อน้ำมันด้วยครับผมโอเคไปชั่ง test น้ำหนักกันต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีผมจะบอกเทคนิควิธีตีวงขึ้นตาชั่งสำหรับรถพ่วงหรือรถเทรลเลอร์ก็ได้ครับนี่ครับเห็นไหมครับถ้าเราเลี้ยวธรรมดาหางอาจจะไม่พ้นนะครับแต่นี่เดี๋ยวเราต้องตีวงครับอ่าเดี๋ยวมีพี่เขาอยู่บนตาชั่งอ่าเราขึ้นตัวนู้นก็ได้ครับผม ไปครับ ขี่ เลยไปเลยครับผม อ่าหมุนเบียดซ้ายไปเลยครับเบียดซ้ายปุ๊บแล้วเราเอาหัวให้เลยตาชั่งไปก่อนครับอ่าเห็นไหมครับผมจะตีวงเลยตาชั่งแล้วก็หมุนขวามาเลยครับ หมุนขวาแล้วช่วงจังหวะนี้ก่อนจะคืนเราให้เลยตาชั่งไปหน่อยหนึ่งครับผมแล้วก็หมุนซ้ายขึ้นไปพอหมุนซ้ายขึ้นไปแล้วก็ตรงเลยครับ แต่เรามาดูครับว่าหางของเราได้หรือเปล่าถ้าหางเราตรงแล้วกับตัวแม่ก็ไปแล้วครับขึ้นชั่งเลยครับ ขี่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับการขึ้นตาชั่งเราไม่เหยียบไม่กระทืบนะครับเดี๋ยวตาชั่งเขาจะเสียหายแล้วก็เล็งตรงนั้นให้ตรงเลยครับ อ่าตรงแล้วก็โอเคครับเราไปดูน้ำหนักกัน โน่นครับน้ำหนักสี่สิบแปดตันสองร้อยโอเคไปเติมกันต่อ ไปครับนี่ตัวแม่ตัวแม่ขาดอยู่ตันสองครับผมจะใส่ตัวแม่ก็ ยี่สิบสามตันเจ็ดร้อยครับ เดี๋ยวตัวลูกผมจะใส่เติมอีก แปดร้อยครับไปครับลงชั่งไปเลยครับ อ่า ม้วนขวาไปเลยไปทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ โอเคตัวลูกอ่าติดนิดนึงครับ โอเคถอยกลับครับ อ่าเมื่อกี้ผมต่อยไปเทสน้ำหนักตัวแม่ครับ กันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับล็อกเอวไม่ค่อยจะดีดครับถึงดีดก็ดีดช้าครับ เอ๊ะไปกันต่อ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเข้ารูนี้นะครับอ่าถึงเป็นพื้นที่โรงงานก็เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ นี่ครับเมื่อก่อนต้องถอยหลังออกมาเนี่ยครับถอยขวาไปโน่น เออวันนี้ดีครับว่ามันเลี้ยวได้ครับไปครับ เลี้ยวเข้าไปเลยครับอ่าเลี้ยวก็ตีวงหน่อยนะครับอ่าพอตีวงเลยแล้วเบียดขวามาเลยครับ เพื่อตัวหางมัน มันไม่พ้นครับไอ้นี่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  แล้วก็ไปบอกเขาเลยครับ
ใส่ ใส่ตัวแม่ตันสาม ตัวลูกเจ็ดร้อย ตัวแม่หนึ่งตัน หนึ่งตันสามร้อยตัวลูกเจ็ดร้อย
หลังจากบอกเสร็จเราก็ขี่เข้ามาเติมสินค้ากันเลยครับนี่ครับหัวโหลดไซโลครับแบบนี้เขาเรียกไซโลครับขี่ตรงไปเลยครับเดี๋ยวเขาจะบอกเองครับว่าได้ไม่ได้ นี่ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปครับ ขอเติมสินค้าก่อนครับโอเคไปกันต่อ ไปครับหลังเติมสินค้าเสร็จแล้วเราก็ไปเทสน้ำหนักดูกันก่อนครับผม นี่ครับเติมน้ำหนักรอบที่สองห้าสิบตันสองร้อยโอเคเอาแล้ว ลืมแจ้งความ เอาแล้วครับห้าสิบตันสองร้อยกิโลครับผม รอรอโอนไหม ครับ มันกับโควต้าปุ๋น สามสิบตันสามสิบเลยนี่ นี่ครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ห้าสิบตันสองร้อยโล อันนี้ต้องไปกลุ่มป้าใบก่อนแล้วมาบินหรือว่าเอาบินไปได้เลย ฮะ เราโอนก็คือ โอเค นี่ก็เป็นบินและก็น้ำหนักที่ชั่งออกครับผม รถเปล่ายี่สิบตันโอเคครับ จากนั้นก็ ไปครับ ไปกลุ่มผ้าใบกันก่อนครับ ที่นี่นี่ก็รอต้องรอโอนก่อนนะครับถึงเขาจะให้บินได้ครับ ไปครับเราไปหาที่คลุมผ้าใบแล้วก็เขาโอนเงินเสร็จก่อนครับถึงเราจะได้บินน้ำหนักครับผมโอเคไปกันต่อ อ่าโอเคและแล้วผมก็ได้ที่จอดคลุมผ้าใบเรียบร้อยแล้วครับผม ไปครับคลุมผ้าใบกันต่อคลุมผ้าใบอย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะครับไปครับผม ตอนนี้ก็คลุมผ้าเสร็จผ้าใบตึงเป๊ะทั้งแม่ทั้งลูกแล้วครับผม นี่ครับสวยหน่อยนะครับอ่าผ้าใบไม่ตึงไม่มีแรงวิ่งครับผมส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวรอเขาโอนเงินครับเดี๋ยวค่อยไปเอาบินครับผม หลังจากเขาโอนเงินเสร็จแล้วเราก็ไปเอาบินนะครับเราจะได้มาสองใบนะครับสี่ใบแรกเราจะให้ที่ปลายทางครับอีกใบหนึ่งยื่นป้อมยาม ด้านนอกครับผมนี่ครับไปครับออกจากเดินทางออกจากเดินทาง ไปออกเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวเราต้องไปยื่นบินใบสีขาวให้ป้อมยามด้านนอกด้วยครับผม แล้วก็ไปครับออกจากโรงงานกันเลยครับผมแล้วก็ก่อนออกจากโรงงานยื่นบินใบ ยื่นบินใบนี้ให้ป้อมยามป้อมสุดท้ายด้านหน้านู้นให้ป้อมยามด้วยนะครับเป็นใบผ่านทางครับผมไปกันต่อ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ไปครับออกเดินทางได้ออกเดินทางได้ นี่ครับบรรยากาศหน้าโรงงานครับผม ปิด ท่าฉางน้ำมันปาล์มครับผม ไปโอเคออกเดินทางเมืองผูกราชบุรีโน่นแหละโน่นแหละไม่รู้รถจะเยอะลงไวหรือเปล่ายังไงก็ไปกันก่อนโอเคไปกันต่อ